สวัสดีทุกท่านครับ
แถลงข่าวจัดกิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง รายได้เพื่อการศึกษาและสนับสนุนกิจกรรมกู้ชีพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เกาะเทียมที่ตั้งชมรมประมงพื้นบ้านละไม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีกิจกรรมแถลงข่าว กิจกรรมวิ่งภายใต้ชื่อละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง โดยมีนายอรพลเหี่ยมไพศาล ประธานจัดการกิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รัน ร้อยตำรวจตรีดรพงศักดิ์บุญมาศ รองประธานการจัดกิจกรรมละไมชาริตี้รัน นายทิติพันธ์จันทอง สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายธนวัฒน์โชติช่วง ประธานศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย คณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไม และนักวิ่งได้ร่วมแถลงข่าวจัดกิจกรรมละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง โดยนายอรพลเหี่ยมไพศาลประธานจัดการกิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รันกล่าวว่าการจัดกิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รันครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากนักวิ่งทั้งในเกาะสมุยและนอกเกาะสมุย แต่กิจกรรมนี้ต้องหยุดและไม่มีการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อมาสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ผ่านพ้นไป คณะกรรมการจัดกิจกรรมละไมชาริตี้รันจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมอีกครั้งซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่สอง ณ บริเวณศาลาพ่อตาหาดละไม ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายเสื้อกิจกรรมตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ในการที่จะสนับสนุนช่วยด้านการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไม พร้อมทั้งสนับสนุนการศึกษาให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเจ็ดวัดละไม และสนับสนุนภารกิจของศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย จุดวัดละไมในการจัดซื้ออุปกรณ์ รวมถึงสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัย สมาคมสมุย ที่สำคัญกิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ด้วยการออกกำลังกาย เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและนักเรียน ได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน เช่น การวิ่งแบบครอบครัวระยะสั้น ด้วยระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตร และระยะทาง สิบจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งนักวิ่งที่สมัครและเข้าร่วมกิจกรรมมีสิทธิ์รับเหรียญที่ระลึกละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง พร้อมถ้วยรางวัล การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนชาวละไมอีกด้วย ผู้ร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสบรรยากาศเส้นทางวิ่งผ่านจุดชมวิวที่สวยงามของเกาะสมุย นักวิ่งที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม หรือสนับสนุนเสื้อละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ ห้า หรือเพจ Facebook ละไมชาริตี้รัน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน